Bangkok Thailand เรามาทำอะไรสนุกสนุกกัน ไข่แดง ไข่ขาวเดี๋ยวจะตีขึ้นฟู ข้าวร้อนๆ ตั้งกระทะให้ร้อนไอขึ้น ใส่น้ำมันปาล์มให้ร้อนจนไอขึ้นอีกรอบ ร้อนมากแล้วใส่ไข่ขาวที่เราตีให้ขึ้นฟูลงไป มันจะต้องเบาไฟลงหน่อยเดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะ เขี่ยๆทำบ่อนิดนึง ไข่แดงลง ครอบไว้แป๊บหนึ่ง ข้างล่างเหลืองได้ที่แล้วเราก็ กลับ ตอนนี้ก็เหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้ว ตัก แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะ น้ำมันที่เจียวไข่เมื่อกี้ เรียกว่าดาวไข่เนี่ยก็เอาพริกลงไปทอดนะไฟเบาๆให้เขา เอาหอมแดงลงไปเจียวจ้ะ มาเร็ว หอมเจียวพริกทอด มีน้ำมันที่เราทอดหอมกับพริก ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้ม อันนี้เรามีน้ำ เรียกว่าน้ำปลาหวานอยู่แล้วเนาะก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ น้ำปลานะ เคี่ยวให้เหนียว พอดีเรามีอยู่แล้ว อันนี้จริงๆก็ใช้กับ สะเดาน้ำปลาหวานได้เลยนะ เรามีอยู่แล้วก็ เอามา อุ่นอีกที พอดีมีอยู่เนาะ เดี๋ยวเอาไปราดบนไข่จ้ะ ไข่ลูกเขย มันใช่ไหมเนี่ย อ้าว พอมาซะงั้น พึบ อันนี้เราก็จะโรยด้วย พริกทอดด้วยใส่ไปเลย เนาะนี่หัวหอมกับพริกทอดนี่ ใส่ไปเลย เยอะๆ นะ ผักชีก็มีอยู่ประมาณนี้ก็โรยลงไป มาทานข้าวเด้อเพื่อนๆมาทานข้าวกับปาริดาเด้อนี่ ไข่ลูกเขย ทำแบบนี้แล้วรสชาติ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อาหารเมนูนี้เป็นเมนูภาคกลางใช่ไหมออกหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ เราก็ต้องพูดภาษากลางเนาะมาทานข้าวกับปาริดาค่ะเพื่อนๆ Everyone join lunch with me please. Oh, look really yummy อ่ะ มาเริ่มทานกันเลย พริกไหม ทำไมต้องตีไข่ขาวให้ขึ้นฟู ทำให้มันสนุกอะค่ะ ไข่ขาวขึ้นฟูเนี่ย มันจะรสชาติเหมือนขนมอะ เป็นเมนูที่หอมอร่อยแต่ว่าปาริดาจะไม่ทานบ่อยนะเพราะว่า ปกติก็ ชอบอาหารอีสานมากกว่า อันนี้เป็นอาหารน่าจะภาคกลางค่ะ หอมอร่อยถึงอกถึงใจ แต่ถึงจะออกหวานก็ไม่เลี่ยนนะคะ ทำไมปาริดาทำไข่ลูกเขยแบบนี้ไม่ทำเป็นลูกๆแล้วไปทอดเป็นคนที่ไม่ชอบแกะเปลือกไข่ต้มจ้ะ ผิวบางเดี๋ยวเป็นแผล ทำแบบนี้เอาก็ได้ ก็ง่ายดี คำโตๆไปเลยเนาะ อันนี้น่าจะเรียกว่าไข่ลูกสะใภ้ดีไหม เนาะ ไข่ลูกเขย เอ๊ะทำไมมันชื่อไข่ลูกเขยอะไม่รู้เหมือนกัน หรือว่า มีใครเคยชิมไข่ลูกเขยแล้วมันออกเปรี้ยวๆหวานๆอย่างนั้นหรือเปล่า เออ ก็ว่ากันไปเนาะเออที่ไปที่มาไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ่ะคุยกันแค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. The taste is like the put a tamarind and sugar, coconut sugar, sweet and sour, and nice aroma from onion and chili. So nice, so nice. <laughs> Really yummy. Maybe Thai food from the ภาคกลางเขาเรียกอะไรอะ From like a Bangkok area like that. Thanks so much for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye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 .